မနေတော့ပါဘူး။ဒီကိစ္စပြီးရင်တော့မြန်မာပြည်ကိုပဲပြန်တော့မယ်။ဒီမှာသူ့ကိုမတွေ့မချင်းဒီမှာပဲနေနေတော့မှာ။ဒီဥစ္စာကတော့လောက်တာလည်းပဲ9နှစ်ရှိပြီဆိုတော့ကြောက်တာကတော့ထူးမကြောက်ဘူးပေါ့။ဒါမဲ့လို့ဒီမောင်တယောက်ထွက်မလာတဲ့အတွက်ကတော့တအားခံစားနေရတယ်။ရှင်မျိုးတွေအတွက်ကတော့ဒီလိုပဲပေါ့။သူသူကိုကိုအကုန်လုံးပဲလေကြံကိုလူကြံကြံဆောင်ပေါ့ဒီလိုပဲရှိတာတော့ပေါ့။ကံကောင်းပါသေးပဲဆူတောင်းရတာပေါ့။ဒီထဲမှာကြံနေတဲ့လူတွေအတွက်အမြန်ဆုံးကယ်ထုတ်နိုင်အောင်ဝိုင်းဝန်းကူညီပေးကြပါပေါ့ဒီလိုပဲပေါ့။
ทุกคนเราเห็นแล้วว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับคือแต่ละคนเหมือนกับเห็นแล้วจะเป็นลมจะเป็นลมอย่างเงี้ยถ้าเสร็จจากภารกิจนี้แล้วอ่ะคิดว่าเขาก็ต้องรักษาตัวต่อด้วยบางคนสภาพจิตใจแย่มากอ๋อมีค่ะมีค่ะเพราะว่าบางคนน่ะตอนนี้เขามาเฝ้าจนแบบบางคนเขาออกจากงานเพื่อที่มารอรับแล้วหลังจากนี้ก็คือเขาก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำงานที่ไหนใช่ไหม
อืมใช่
เมื่อคืนก็มีมาคุยอยู่อะค่ะเขาไม่รู้เขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาจะไปนอนที่ไหนเขาจะไปกินที่ไหนก็บอกว่าใจเย็นๆตรงนี้อยู่ที่นี่ไปก่อนที่นี่มีครบทุกอย่างมีที่ให้นอนพักแล้วมีข้าวให้กินมีน้ำมีอะไรทุกอย่างอยู่แล้วค่ะห้องน้ำหรือว่าอาบน้ำทุกอย่างคือทุกอย่างคือพร้อมหมดอะอยู่ที่นี่ไปก่อนหลังจากนั้นก็คืออาจจะหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องอะเขาก็คงมาช่วยแหละค่ะ ที่เราเห็นแล้วเราก็วิเคราะห์ดูก็คือเรื่องงานเรื่องที่พักอาศัยแล้วเรื่องสุขภาพด้านจิตใจค่ะเพราะว่าทุกคนเราเห็นแล้วว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับคือแต่ละคนเหมือนกับเห็นแล้วจะเป็นลมจะเป็นลมอย่างเงี้ย ถ้าเสร็จจากภารกิจนี้แล้วอ่ะคิดว่าเขาก็ต้องรักษาตัวต่อด้วยบางคนสภาพจิตใจแย่มาก
บางคนก็เขาไม่รู้ว่าญาติที่เขาติดอยู่ข้างในออกมาแล้วเขายังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเขาก็ต้องการที่จะรู้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ตอนนี้ก็เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรขอให้มันได้เจอก่อนครับ
จะขอให้ได้เจอ
ได้เจอก่อน
ก็ถามถึงผู้ที่ว่ามีความหวังอะนะเราก็เลยลองถามดูถ้าออกมาแบบเหมือนกับสิ่งที่เราไม่อยากเจออะเราจะรู้สึกยังไงยังอยากพบเจอเขาไหมกล้าที่จะเจอเขาไหมเขาบอกกล้า
อืม
ขอให้เขาได้กอดได้หอมสักครั้งก็ยังดีเขาขอแบบกอดลาก็ยังดีก็ถึงเขาถึงต้องแบบว่ามารอที่นี่จะมาทำงานหรือว่าจะกลับบ้านจะมาทำงานอะมีค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องหาแบบเลี้ยงครอบครัวแต่ว่าคนที่ว่าจะกลับไปอ่ะ คิดได้เลยว่าประมาณ 0.99% นะคะ
อืมครับ
ที่จะกลับไป
แรงงานข้ามชาติที่ได้ผลกระทบเนี่ยมันแตกต่างกันเอกสารประจำตัวมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงสิทธิ์ย่อมแตกต่างกันเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนเขาเนี่ยมันทิ้งวงกว้างแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาต้องไปแจ้งบุคคลที่สูญหายบางคนก็มันก็แตกต่างกันอยู่ดีความยากง่ายที่เขาอาจจะไปอธิบายหน่วยงานภาครัฐก็ยากการที่จะไปเยี่ยมเพื่อนที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลก็อยู่โรงพยาบาลไหนแบบนี้แล้วก็แรงงานก็ไม่ค่อยมีตังค์เรื่องที่จะต้องเดินทางทุกๆวันไปโรงพยาบาลมั่งมาที่นี่มั่งอะไรแบบนี้แล้วอีกอย่างแรงงานชุดนี้ก็คือ ยังไม่ได้ทำงานเหมือนเขาตกงานไปเลยเพราะว่าเหมือนเขาทำงานที่นี่ไซต์นี้ไซต์เดียวแบบนี้ผู้เสียชีวิตนี่ก็คือสิทธิ์ต่างๆมันจะเกิดขึ้นก็มันต้องการหลักฐานทางบ้านเราด้วยแล้วก็ทางบ้านเราเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือมีการสู้รบแล้วก็มีการอพยพย้ายถิ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเอกสารมันจะเสียหายไปหรือเปล่าแต่สถานทูตพม่าก็ลงมาแล้วก็ทูตแรงงานพม่าก็ลงมาว่า ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าพบกรณีแบบตามหาเอกสารทางพม่าไม่ได้หรือว่าต้องการ ให้ทางสถานทูตเนี่ย อำนวยเรื่องเอกสารเรื่องหนังสือรับรองต่างๆเนี่ยสถานทูต จะออกให้จะอำนวยความสะดวกให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เราคิดว่ามันจะมีอยู่สัก4ลักษณะหนึ่งก็คือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็มีครบเอกสารมีประกันสังคม2ก็คือที่ยังขึ้นทะเบียนไม่แล้วเสร็จประมาณ2ล้านคนเนี่ยอาจจะส่งต่อประกันสังคมก็ได้แต่ว่าวีซ่ากับใบเนี้ยทำงานยังไม่ได้แบบนี้เนาะอันที่3ก็คือ เป็นคนที่เข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายก็คือมาขึ้นทะเบียนครั้งสุดท้ายนี้คนที่4ก็คืออาจจะไม่ขึ้นทะเบียนคนที่ไม่ขึ้นทะเบียนนี้ตอนนี้ก็คือยังตามอยู่มีเบอร์โทรมีญาติที่ติดต่อได้แบบเนี้ยเคสที่ไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยเราอาจจะขอไปรบกวนสถานทูตพม่าเพื่อที่จะยืนยันว่าเขาเป็นพลเมืองของพม่าจริงให้สถานทูตออกหนังสือรับรองมาแล้วก็เราก็จะมาแจ้งคนหายให้ ผมว่ายังมีช่องโหว่อยู่ถ้าเกิดว่าการแจ้งคนหายเนี่ยมันไม่การันตีว่ามันจะได้รับสิทธิ์เพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานเนี่ยต้องเปิดจุดลงทะเบียนแบบฟอร์มพิเศษ เนาะกรมสวัสดิการเนี่ยบอกว่าแรงงานคนนี้มีหลักฐานนี้เข้า ได้สิทธิ์นี้แรงงานเหล่านี้ไม่มีเอกสารรัฐต้องทำเอกสารให้ครบก่อนหรือเปล่าเพื่อที่จะให้เขาแบบเข้าถึงสิทธิ์เนาะแล้วก็คนที่ไม่มีเอกสารเนี่ยรัฐจะทำยังไงในการ ยื่นขอตามสิทธิแรงงานพึงจะได้เนาะอันนี้หน่วยงานภาครัฐนี้อาจจะไม่ตามหรือว่าอาจจะเข้าไม่ถึงแรงงานจริงเพราะว่าแรงงานเขาเริ่มกังวลแล้วก็เริ่มเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยทำงานร่วมกับภาคเอกชนหน่วยงานภาคเอกชนมีการพูดคุยกันหรือว่าทำงานร่วมกันก็ได้เงี้ยอยากให้มันเห็นลักษณะนี้